สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ ว้าวว้าวว้าว ฝุ่นเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นเหมือนฝุ่นจะไม่มี <coughs> วันนี้เรามาอยู่กับทีมงานถูกล้อดัมกรีนนะคะ กินน้ำหวานมาแต่แบบ มันยังไงไม่รู้ มันหวานไปอ่ะ แล้วมันยังไงไม่รู้อ่ะ มันแบบ มวนมวนท้องมันไม่รู้ นี่นะคะ วันนี้เรามาดูงานปากบ่อนะคะ ทุกคน เรามาดูงานปากบ่อนะคะ คือนี่เทตรงนี้เอง นี่นะคะ ไปก็ไปเทตรงนี้แหละนะคะ วิ่งทีละ2คันนะคะ มี4เนาะ ก็สลับไปทีละ2 2นะคะ กลัวแหละ นี่เด้อ อันนี้เราก็วิ่ง เป็นแบบน้องแตงโมวิ่งกับ น้อง อะไรดีอ่ะ น้องอะไร <laughs> น้องเยลโล่ <laughs> นะจ๊ะ เขาจะ ขุด ลึกแค่ไหนเนี่ย หรือว่า ยังไง ไม่ทราบ ไม่ทราบ รอดูอีกทีนะคะ ติดตามไปเรื่อยๆเนาะว่าเขาทำไงบ้าง ทำไงบ้างนะคะ เนาะ ก็ อีก2คันที่พักก็เป็นคันพี่แซกกับ ดัมกรีนนะคะ เนาะ2คันก็ไปจอดอยู่ สลับกันเนาะ นี่ งานปากบ่อ ก็ชิวๆค่ะปากบ่อ นี่เนาะ น้องมินก็ชิวค่ะ ชิวกลางแบบ ท่ามกลางอากาศร้อนๆนะคะ ชิวชิว มาซ่าน ก็ชิวจริงเด็ ดูอ่ะมี แล้วก็ อยู่กับเสียเต้ยสายดันด้วยนะคะ แดดประเทศไทยใครๆก็รู้ นี่ก็อยู่ข้างทางเลยนะคะ ทาง เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นทางแล้วเนี่ย ตอนนี้ขี่มาใช่ไหมขี่มาจากทางนี่แหละ เห็นคุณพ่อจอดเอ้าเขาคือจอดหน้าลอยกันจังสี่เนาะ คือหน้าสี่ขึ้นฟ้าแท้เนาะบัดนี้เอ้าเขาคือจอดกันจังสี่เนาะ พอมาก็หัวมันติดนะคะ อ่ะพูดแบบเป็นภาษา กลางหน่อยละกัน ให้แบบ ใครปี๊ดอ่ะ อ๋อ ปลาแซก ว่าซาน <laughs> ห้วยก็พูดเป็นภาษากลางคือแบบว่ามิ่งขี่รถมาเนาะแล้วมองมาเห็นคุณพ่อ จอดแบบ ติดอยู่งั้นอะแล้วก็หน้ามันชี้ขึ้นฟ้าไปเลย <laughs> มิ่งก็เลยแบบเอ้าทำไมจอดอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ คุณพ่อไปข้างบน นาเดมาข้างล่างตรงนี้ เราจะเดินวนๆไปเลยเด้อ มีน้ำแล้วอ่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะ <laughs> เราจะลากเสียงทำไมคะ เป็นทุ่งนานะคะ ถือร่มไปก็ร่มก็พัด ตีหัวตัวเองไปนะคะ จับไม่แน่นนะคะ แบบเวลาลมพัดมาทีก็แทบจะคลุมไปเลยนะคะ ทุกคนคิดเหมือนมิ่งไหมถ้าแบบ ไม่ดีกว่า บางฝุ่นทำให้แบบร้อนเนาะ เครื่องร้อนอย่างนี้เหรอ ทำแบบทำให้ร้อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แต่ที่จริงก็อยากใส่แบบอันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ให้มันมีอะไรนิดนึงอะแต่ว่าไม่มีมันก็ดีแล้วนะ มันแบบมันก็อยากมี แต่มันก็ไม่อยากมี มันอยากมีแล้วมันก็ไม่อยากมี หลายใจนะเราอะ ไม่ได้หลายใจนะ ไม่อยากมีมันก็ไม่อยากมี คืออะไร คือแบบ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้อย่างเงี้ย ก็นะ ฉันภาวนาให้เป็นของฉันโอ้ อยากรู้ทำไมไม่รักสักทีอะ ไอเราก็ทักเป็นปีโอ้ <gasps> ทักเป็นปีเราไม่เห็นเธอจะตอบเลย เชอะ ไม่รู้พูดอะไรนะ พูดลอยๆนะคะ <laughs> เจอดึด เธอคือหวานเย็น ดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมี แต่ตอนนี้ช่วยมาดับความร้อนตรงนี้ที <laughs> หวานเย็นอะหวานเย็นอะทำให้แบบ เมื่อกี้มองว่าอะไรนะ ไอ้ดับร้อนข้างในหัวใจใช่ไหมหวานเย็นอะ อันนี้ <laughs> มาดับร้อนตรงนี้ที แบบพระอาทิตย์กินน้ำแข็งใสไหมอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบ เย็นขึ้น เธอคือหวานเย็น อันนั้นเพลงอ่ะบอกว่าเธอคือหวานเย็น แต่สำหรับเราอ่ะว่าเธอเป็นหวานใจ อิ้ว ไม่น่ารักแต่อยากให้รักนะครับ ไปเร่งเครื่องอะไรคนเดียวหือ เธอคือหวานเย็น ดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมี น่ารักเสียจน พอแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขา แต่ก็ร้องทั้งวันแหละเวลามิ่งขี่นู่นนี่ใช่แบบว่าไปหาแม่พึ่งหาทีมงานอื่นๆเวลามิ่งขี่รถไปมิ่งก็จะร้องเพลงนะคะบางทีแบบคนอยู่ข้างๆเขาก็บอกเอ้านี่คือขี่รถไปแล้วก็ อหย่างวะเพื่อเวลาอยู่บนรถอะเสียงเรามันจะไม่ค่อยได้ยินเนาะเสียงเวลาแบบเนี้ยมันจะไม่ได้ยินเวลาเราพูดอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบพูดดังๆให้มันได้ยินแบบให้เราได้ยินหน่อยอะไรเงี้ยแต่คนรอบข้างเขาจะบอกเอ้า นี่คือร้องเพลงเสียงดัง แล้วแบบเวลาไม่เห็นคนมิ่งก็จะแบบ ฮึบปากไว้เงี้ยมิ่งก็มองพอแบบไม่มีคนมิ่งก็คอยร้อง <laughs> <laughs> ความสุขเล็กๆเนาะอะไรอย่างงี้ <laughs> ใจฉันแบบมองโอเคโอเคโอเค ก็เรียบร้อยนะเรา เดินลัด ทุ่งนาไป ร้อนจริงนะเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อความ ให้ทุกคน happy นะทางเดินมีดีไม่เดินนะมาเดิน กลางทุ่งนานะคะ ก็ดีเหมือนกัน ใครจะมองว่าเธอเป็นไง ไม่เคยชมคนคนหนึ่งว่าน่ารัก เป็นผู้หญิงนะ แล้วเขาบอกมิ่งว่า น่ารักตรงไหนเราน่ารักตรงไหนเรารู้ตัวเองอยู่แต่ว่าเรา แย่หน้าตาแย่ขนาดไหนมิ่งก็เลยบอกเขาไปว่า เธอน่ะ สวยในแบบที่เธอเป็น น่ารักในแบบที่เธอเป็น ทีเนี้ยเขาเงียบไปสักพักหนึ่งแล้ว เขามาตอบมิ่งว่า แค่ประโยคนี้ทำให้เราดีขึ้น เนี่ยทุกคนแค่คำพูดอะทำให้เราดีขึ้นด้วยนะ มิ่งก็ลองกลับคิด